สวัสดีครับ สวัสดีชาว มิถุนนะครับ ทั้งลัคนามิถุนแล้วก็ราศีมิถุนทุกท่านนะครับ ก็กลับเข้ามาพบกันอีกครั้ง นะกับเปิดฟ้าส่องดาว EP นี้คลิปนี้ก็จะเป็นคำพยากรณ์รายเดือนนะครับ ก็เป็นของเดือนกันยายนอยู่นะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่เรือนของ มิถุนนะครับ หรือว่าหากท่านไหนที่ยังไม่ทราบลัคนาจุดเกิดของตัวเอง ก็สามารถใช้อ้างอิงจากผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงประมาณวันที่ 15 มิถุนายนนะครับ ไปจนถึงวันที่ 14 กรกฎาคม ของทุกๆปีนะครับ ซึ่งก็คือชาวราศีมิถุนนั่นเอง นะก็สามารถที่จะใช้อ้างอิงดูกันเป็นเบื้องต้นได้เช่นกันนะครับ เอาละก่อนที่จะไปเข้าสู่เนื้อหาของคำพยากรณ์นะครับกับผมก็อยากจะรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจเป็นแรงใจ ช่วยสนับสนุนกันอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับชาวมิถุนในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง สำหรับชาวมิถุนในเดือนกันยายนนั้นนะครับ ก็จะเป็นเดือนที่ ช่วงชีวิตจะพลิกผันนะครับล้มแล้วลุกพลาดแล้วก็ยังมีโอกาสอีกครั้งไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคผลักดันจนตัวเองเนี่ยเกิดความสำเร็จขึ้นมาได้นั่นก็เพราะว่าพระพุธซึ่งเป็นดาววาสนาและก็ดาวพันธุหรือว่าดาวความมั่นคงของชีวิตนั้นจะมีการโคจรวิปริตพักองศาอยู่ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับ นั่นก็จะบ่งบอกว่าช่วงครึ่งเดือนแรกนั้นสภาวะทางจิตใจสภาวะทางความรู้สึกนึกคิด ตลอดรวมไปจนถึงกิจกรรมต่างๆที่เจ้าชะตาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันด้วยหรือว่าการงานที่รับผิดชอบอยู่เองก็ตามแต่นะครับก็อาจจะเกิดความผันผวนแปรปรวนมีอุปสรรคเข้ามาทำให้ต้องวิตกกังวลหรือว่าคิดมากขึ้นมาได้นะ ความอดทนก็อาจจะต่ำนะครับคุมอารมณ์คุมสติไม่ค่อยที่จะ ได้เป็นปกติหรือว่าได้ดีเท่าที่ควรดังนั้นช่วงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับกับช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ย ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันชัดเจนเลยต้องบอกอย่างนี้นะครับ ครึ่งเดือนแรกนั้นอาจจะเป็นช่วงที่ ต้องอดทนนะต้องใช้ความมุมานะพยายามและก็ความสม่ำเสมอเข้าสู้นะครับ แล้วก็ ต้องมีความละเอียดรอบคอบให้มากด้วยนะเพราะว่าอาจจะเป็นช่วงที่การงานนั้นมีโอกาสเกิดปัญหามากที่สุดเลยโดยเฉพาะงานในลักษณะพวกเอกสารหรือว่าการเจรจาตกลงต่างๆการใช้คำพูดนะครับต้องรอบคอบและก็ระมัดระวังให้ดี นะอีกทั้งอะไรก็ตามที่มันจะนำพามาซึ่งความขัดแย้งนะครับหรือว่าปากเสียงกันเนี่ยก็ขอให้ถอยออกมาอย่าพยายามเข้าไปมีส่วนร่วมหรือว่า ใจดีจะไปเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ยให้เนี่ยระวังให้ดีๆตัวเองนั้นจะตกกระไดพลอยโจรกลายไปเป็นคู่กรณีร่วมกับเขานะ โดยเฉพาะทางโลกโซเชียลหรือว่าออนไลน์นะครับจะเม้นอะไรจะโพสต์อะไรอะไรที่มันจะ นำมาสู่ความเดือดร้อนของตัวเองเนี่ยหรือว่ามันมีผลย้อนหลังกลับมามัดตัวเองเนี่ยนะครับก็ขอให้ระมัดระวังให้ดีสักนิดนึง นะแต่ว่าในวิกฤตหรือว่าอุปสรรคที่มันมีเข้ามาเนี่ยในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยมันก็มีโอกาสทองเข้ามาอยู่กับคุณด้วยนะครับนั่นก็เพราะว่าดาววาสนาที่ท่านพักองศาถอยมาเนี่ย ถือว่าไม่เสียหายนะเพราะว่า 1ท่านอยู่ในเรือนดีนะครับแล้วก็ 2ได้ตำแหน่งราชาโชคและมหาจักรเข้ามาร่วมด้วย นะครับแล้วก็ 3เข้าไปร่วมเรือนอยู่กับพระศุกร์นะครับซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุน้ำแล้วก็พระอาทิตย์เนี่ยซึ่งเป็นคู่ชื่อเสียงไม่มีจุดไหนที่เสียหายเลยอีกทั้งพระพุธกับพระศุกร์เนี่ยก็ได้ทั้งอุดมนราเกณฑ์ไปจนถึงเดือนตุลาคมเลยนะครับนั่นก็แสดงว่าช่วงนี้ ตั้งแต่กันยาไปจนถึงตุลาเนี่ยจะเป็นช่วงจังหวะของชีวิตที่ดีมากเลย ต้องบอกอย่างนี้นะครับ และหากจะริเริ่มอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือผลักดันอะไรก็ตามแต่ทำเรื่องอะไรสักอย่างก็ตามแต่ขึ้นมาในช่วงนี้มันก็มีโอกาสจะสำเร็จมาก ทั้งงานและก็เงินรวมไปถึงความรักก็ด้วยนะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็มีเกณฑ์มาตั้งแต่ช่วงสิงหาคมนู่นแหละครับแต่ว่าช่วงต้นๆกันยาเนี่ยก็อาจจะมีอุปสรรคบ้างเล็กน้อยเข้ามานะแก้ไขก็เสร็จไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรหรอกแต่ที่มันอาจจะพีคไปกว่านั้นก็คืออะไรก็ตามที่คุณคิดว่ามันอาจจะพลาดไปแล้วหรือมันอาจจะมีความไม่คืบหน้าอะไรก็ตามแต่ในบางเรื่องบางราว กันยายนคุณมีโอกาสจะได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับที่จะไขว่จะคว้าหรือว่าทำเรื่องกันอีกครั้งหนึ่ง ตลอดรวมไปจนถึงอาจจะมีคนมามอบโอกาสให้นะครับแต่ก็บอกเอาไว้ก่อนนะว่ามันไม่ง่ายมันไม่หมูนะคุณอาจจะต้องได้ใช้ความ ได้เปรียบในลักษณะตัวคุณเองที่มีความได้เปรียบโดยเฉพาะในเรื่องของ connection ต่างๆการเจรจาสังคมของตัวคุณเองการประสานงานเหล่านี้มิถุนค่อนข้างที่จะทำได้ดีนะครับ ดังนั้นผมบอกเลยช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับจะเป็นช่วงที่มีโอกาสได้เดินทางไปนั่นไปนี่ต้องจัดการธุระปะปังเต็มไปหมดนั่นแหละครับนะ ดังนั้นก็อย่าอยู่เฉยๆนะครับอย่าจมอยู่กับปัญหา โอกาสมันมีแต่คุณก็ต้องวิ่งเข้าไปหามันนะมันมีแต่ว่ามันไม่ได้เข้ามาหาตัวคุณนะครับ ติดขัดอะไรเพื่อนช่วยได้นะครับคุณมีสายป่านสาย connection สังคมของตัวคุณค่อนข้างที่จะกว้างอยู่แล้วสำหรับมิถุน ใช้ให้เป็นใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับขอแค่ล้อรถหมุนหรือว่าคุณก้าวออกจากประตูบ้านก็จะมีสิ่งดีๆมีอะไรดีๆเข้ามาสู่ชีวิตของคุณแล้ว และยังจะ ข้ามมาช่วงครึ่งเดือนหลังอีกโอ้ยิ่งไม่ต้องพูดเลยดีทุกอย่างถ้าข้ามมาถึงครึ่งเดือนหลังได้นะ เอาแล้วก็มาขยายความประเด็นในส่วนของการงานกันนิดหนึ่งนะครับ สำหรับชาวมิถุนเนี่ยมีดาวพฤหัสเป็นดาวการงานนะและดาวพฤหัสก็เข้ามารอยอยู่กลางฟ้าเป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่เมษายนต้นปีมาแล้วนะครับ นั่นก็แสดงว่าการงานไม่ต้องห่วงหรอกครับมีทำตลอดหรือต่อให้ ที่ทำอยู่เนี่ยมันไม่ถูกใจอยากจะเปลี่ยนอยากจะย้าย ก็จะได้เปลี่ยนได้ย้ายสมดั่งตั้งใจหวังนะครับ แล้วก็ จะได้ดีกว่าที่เดิมด้วยนะหรือใครตกงานออกจากงานหรือมีเหตุให้ต้อง ได้เดินทางได้ย้ายงานเนี่ยก็จะว่างไม่นานหรอกเดี๋ยวก็มีอะไรทำไม่งานประจำก็ต้องเป็นธุรกิจส่วนตัวนั่นแหละครับ สำหรับชาวมิถุนเนี่ยค่อนข้างที่จะดีกันแบบยาวๆต่อเนื่องใน เรื่องของงานนะว่ากันเป็นอย่างต่ำ2 ปีนะครับต่อจากนี้ไป แต่ว่าเดี๋ยวมาดูรายละเอียดยิบย่อยกันนิดนึงเนาะ ดาวการงานเนี่ยเป็นเกษตราธิบดีก็จริงนะครับแต่ว่าช่วงนี้ท่านก็พักองศานะนั่นก็แสดงว่าเนื้องานเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกผมมองว่าอย่างนั้นนะครับแต่อาจจะไปจุกจิกในเรื่องของสภาวะแวดล้อมในที่ทำงานซะมากกว่าประมาณว่า คนนั้นผิดกับคนนี้แล้วก็มาบังคับให้เราต้องเลือกข้างเลือกฝ่ายหรือไม่งานที่ทำกันเป็นทีมเนี่ย มันก็อยู่ร่วมกันแบบอึดอัดนะครับคือใครที่เป็นหัวหน้าคนนะมีบริวารมีลูกน้องในการปกครองเนี่ยครับช่วงนี้บริวารก็อาจจะดูแลยากนิดนึงนะสั่งแบบหนึ่งก็ไปทำกันอีกแบบหนึ่งนะครับจึงมีความจำเป็นอย่างมากที่ต้องได้ดูแลอย่างใกล้ชิดนะปล่อยทิ้งปล่อยขว้างปล่อยให้ทำเองไม่ได้นะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกนะโดยเฉพาะงานอะไรก็ตามที่มันสำคัญมิถุนก็ต้องกำกับดูแลอย่างใกล้ชิดสักนิดหนึ่งนะหรือแม้กระทั่งผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าหัวหน้าเจ้างาน ผู้บังคับบัญชาของตัวเราเองก็ตามช่วงนี้ก็อาจจะสร้างภาระบางสิ่งบางอย่างให้กับจิตใจคุณได้นะครับมันเลยทำให้มีอาการเบื่อหน่ายรำคาญเบื่องาน มีแต่ความกดดันรอบด้านอยากจะไปพักผ่อนอยากจะไปเติมไฟให้กับตัวเองซะก่อนนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีคือถ้าเจอกับความกดดันมากๆเนี่ยผมอยากจะให้มิถุนเนี่ยถอยออกมาก่อนนะครับอย่าเพิ่งไป ปะทะโดยเฉพาะครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะที่ผมบอกว่า มันมีความจุกจิกอยู่เนี่ยนะหรือคุยอะไรก็ตามที่มันสำคัญครึ่งเดือนแรกเนี่ย1 ถึง 15เนี่ยนะครับ พยายามอย่าไปตัดสินใจอะไรที่มันสำคัญนะ มันเป็นช่วงที่ ต้องเติมพลังเติมไฟให้กับตัวเองนะครับพยายามทำอะไรที่มันซอฟๆอย่าเพิ่งไปโฟกัสมากกับปัญหาที่มันเป็นอยู่หรือมันมีอยู่อยากกินให้ไปกินอยากดื่มให้ไปดื่มอยากเที่ยวก็ไปเที่ยว เอาให้เต็มที่นะครับหรืออยากจะไปเฮฮาปาจิโกกับเพื่อนที่ไหนก็ว่ากันไปแต่ขออยู่2อย่างนะ1ตั้งงบเอาไว้ให้ดีนะครับอย่าให้เลยงบแล้วก็2หน้าที่ที่มีอยู่ที่ทำอยู่งานที่ทำอยู่อย่าได้ทิ้งนะครับต้องแบ่งเวลาให้ถูกงานต้องเป็นงานนะจ๊ะ อีกทั้ง นะงานเองก็ยังคงบันดาลเงินได้ดีอยู่นะครับฉะนั้น ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ย ผมก็ไม่อยากจะให้เครียดกับงานอะไรมากนักนะครับอาจจะ มีเรื่องให้ต้องได้ขบได้คิดอยู่พอสมควรในเรื่องของการของงานนะพยายามอย่าไปซีเรียสกับมันมากแต่พอข้ามมาช่วงครึ่งเดือนหลังหรือว่าตั้งแต่วันที่16ไปแล้วจนถึง30เนี่ยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันจะเริ่มลงตัวมากขึ้นนะงานเองก็จะมีความคืบหน้ามีความรุดหน้าไปได้ง่ายกว่าช่วงครึ่งเดือนแรก และความสำเร็จเองก็จะเริ่มมีเข้ามานะครับอะไรที่เคยผลักดันหรือว่าเคยพยายามตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมันก็มีโอกาสที่จะมาปิดจ็อบมาสำเร็จหรือว่ามาผลิดอกออกผลก็ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี่แหละครับทำอะไรออกมาหรือว่ามีผลงานอะไรออกมาก็จะเป็นที่นิยมนะครับหรือว่าสนอกสนใจต่อผู้คนรอบข้างผมว่าไม่เป็นไรหรอกครับดาวยังคงอุ้มสมดวงชะตาดีอยู่โดยเฉพาะดาวพฤหัสนะที่ท่านอยู่ในเรือนที่10เนี่ยครูก็ท่านว่าถึงแม้จะเป็นไข้ก็หายเองผู้คนจะยำเกรงชีวิตจะรุ่งเรืองการศึกษาการแข่งขันต่างล้วนจะมีชัยนะครับเกณฑ์ความสำเร็จดีทุกอย่างผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังคงให้การอุ้มสมส่งเสริมสนับสนุนมิตรภาพดีๆรอบๆตัวมีคนรักมากนะครับมีคนเมตตามีคนเอ็นดูถึงแม้จะมีคนไม่หวังดีอยู่แต่ว่าคนรักก็ยังมีเยอะกว่านะครับก็ให้ระมัดระวังใจตัวเองก็พอนะปัญหาที่มันมีเข้ามาเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะสงบจบลงไปด้วยตัวของมันเองนะครับโดยเฉพาะผ่านเข้าช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะ อีกทั้งมิถุนเองก็จะวางแผนอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างได้ดีขึ้นด้วยนะครับ เอาเดี๋ยวเสริมให้อีกนิดนึงนะครับ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะขอให้ระมัดระวังโอกาสบางสิ่งบางอย่างที่มันอาจจะเข้ามานะครับก็ขอให้ดูดีๆก็แล้วกันมีโอกาสจะเสียรู้ได้นะครับโดยเฉพาะการลงทุนอะไรก็ตามที่มัน มีลักษณะเสี่ยงๆหรือว่า คุณเองก็ รู้ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ถึงแม้ส่วนต่างหรือว่าค่าตอบแทนเนี่ยมันจะดีก็ตามแต่ก็ขอให้ดูในเรื่องของสัญญานะครับหรือว่า คุยกันตกลงกันเนี่ยก็ขอให้ชัดเจนอย่าใช้ใจซื้อใจนะครับผม ไม่ค่อยอยากให้ทำอย่างนั้นเพราะว่าผมเองก็มองเห็นข้อตกลงบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเหมือนกับมันไม่ค่อยเป็นธรรมกับตัวคุณสักมากนักสักเท่าไหร่ขอให้ดูดีๆก็แล้วกันนะ ส่วนการเงินนั้นนะครับชาวมิถุนในเรือนของการเงินก็ยังคงมีพระเสาร์นะครับที่อยู่ในเรือนมรณะเล็งใส่อยู่ก็คงต้องบอกว่าภาระค่าใช้จ่ายยังคงเยอะเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มักจะเป็นค่าใช้จ่ายในลักษณะไฟบังคับซะด้วยนะครับบางท่านก็อาจจะมีภาระค่างวดบางสิ่งบางอย่างที่ต้องผ่อนนะครับแล้วก็ว่ากันในระยะยาวๆด้วยแล้วก็มีอีกหลายท่านที่ยังคงต้องมีภาระต้องดูแลคนภายในครอบครัวนะตลอดรวมไปจนถึงค่าที่พักที่อยู่ที่อาศัยด้วยอาจจะมีค่าใช้จ่ายเหล่านี้ร่วมเข้ามานะครับเหล่านี้ก็ยังเป็นภาระให้กับชาวมิถุนไปอีกสักระยะหนึ่งในยาวๆเลยล่ะแต่ในความโชคดีของชาวมิถุนก็คือถึงแม้ มันอาจจะมีภาระค่าใช้จ่ายเยอะก็ตามนะบางทีเดือนชนเดือนบางทีมีเงินเข้ามามันก็มีเหตุให้ต้องจ่ายออกไปทันทีเลยไม่ได้เก็บไม่ได้พักไว้ในกระเป๋าแต่ถึงกระนั้นรายรับที่หาเข้ามาเนี่ยมันก็ยังคงมีคล่องอยู่หาได้ดีอยู่เพราะว่าดาวการงานเนี่ยเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนการงานนะครับ นะ งานมีเยอะโอกาสต่างๆฟ้าก็ยังเปิดกว้างให้อยู่นะครับจะไปติดต่อจะไปขอความช่วยเหลือจะไปขอความร่วมมือจากใคร เขาก็ยังคงให้ความเมตตาเอ็นดูให้ความช่วยเหลืออุ้มสมได้เป็นอย่างดีดาววาสนาอยู่ร่วมเรือนกับพระศุกร์ซึ่งเป็นคู่ธาตุน้ำเนี่ยนะอยู่ในเรือนสหัชชะเนี่ยนะก็ขอให้พูดจาอะไรก็ตามแต่ให้เป็นภาษาดอกไม้ให้เพราะเข้าไว้เจรจาให้เป็นเงินทองจะไหลมาเทมานะครับ ต้องการอะไรก็จะสำเร็จทุกอย่างขอให้เจรจาให้เป็นนะครับจะค้าจะขายหรือจะไปติดต่อทำธุระอะไรที่มันสำคัญสำเร็จทุกประการนะครับและที่สำคัญดาวการงานกับดาวการเงินนั้นท่านเป็น ดาวคู่ธาตุนะครับดังนั้นงานยังบันดาลเงินได้ดีอยู่นะจะค้าจะขายจะลงทุนลงแรงอะไรสำเร็จเกิดผลมีกำไรไม่ขาดทุนหรอกครับยกเว้นจะไปถูกหลอกหรือว่าโดนโกงจากบุคคลที่2ที่3นะอันนี้ก็ขอให้ระมัดระวังเอาแต่ว่างานในลักษณะทั่วๆไปที่ตัวเองนั้นเพียรสู้เพียร มุมานะเนี่ยไม่มีขาดทุนหรอกครับนะถ้าไม่คิดจะรวยทางลัดก็ไม่เกิดความเสี่ยงใดๆขึ้นมานะและจุดนี้เองถึงแม้ว่าบอกว่ามันมีภาระค่าใช้จ่ายอยู่นะครับแต่ผมก็เชื่อว่าชาวมิถุนก็ยังคงมีช่องทางมีแหล่งทำเงินสร้างรายได้ให้กับตัวเองสามารถมีรายรับเนี่ยไหลเข้ามาเติมเต็มทำให้สภาพคล่องทางการเงินเนี่ยมันยังคงไปได้สบายๆอยู่นะอีกทั้ง พวกรายจ่ายบางประเภทนะครับมันก็ยังเป็นการเคลียร์ปัญหาหรือว่าปลดเปลื้องภาระให้ตัวเองนั้นเบาลงหรือว่าเป็นรายจ่ายเพื่อการเติบโตเพื่อความมั่นคงของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการผ่อนรถซื้อบ้านหรือว่าการนำไปลงทุนในเรื่องของธุรกิจการงานเองก็ตามแต่ไอ้สิ่งเหล่านี้แหละครับมันเกิดรายจ่ายก็จริงแต่ว่าเงินมันไม่ได้หายไปไหนหรอกมันแค่เปลี่ยนไปอยู่ในอีกรูปแบบหนึ่งก็เท่านั้นเองนะครับไม่เป็นไรหรอกสู้ๆนะครับดาวพฤหัสดาวการงานยังหนุนนำชะตาให้เกิดความมั่นคงมั่งมีนะครับก็ขอให้ใช้โอกาสนี้เอามาสร้างงานนะครับสร้างอนาคตให้กับตัวเองเอามาเพิ่มความมั่นคงเอามายกระดับนะครับให้กับ ฐานะตัวเองนะให้กับฐานะการงานของตัวเองใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการจะเติบโตมั่นคงอย่างเร็วรวดมากในช่วงจังหวะนี้นะ แต่เอาจริงๆนะครับกันยาอาจจะมีรายจ่ายยุ่มยิ้มอยู่นิดนึงนะเป็นรายจ่ายที่มันอยู่นอกเหนือจากการควบคุมหรือว่า control โดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนแรกนะ แต่หลังจากนั้นนะครับมันก็จะซอฟๆลงมาเองนะครับก็ขอให้เบาใจได้ส่วนความรักนะครับคนโสดกับคนมีคู่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันพอสมควรนะในส่วนของคนโสด เสน่ห์จะมาแรงมากเพราะอะไรพระศุกร์ดาวปุตตะมาโยกหน้านะครับแล้วก็อยู่ เป็นคู่ธาตุน้ำร่วมกันกับดาววาสนา ใครที่ยังโสดอยู่นะครับ จะมีคนเข้ามาจีบ จะมีคนเข้ามาแอวเข้ามาแอวนะ หรือ ได้พบคนถูกใจมีโอกาสได้สานสัมพันธ์ได้พูดได้คุยกันนะครับ และที่สำคัญคนคนนั้นอาจจะนะ ต้องบอกว่าอาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาก่อน โดยเฉพาะ ในลักษณะถ่านไฟเก่าที่มันยังไม่ดับดีประเภทนี้ก็ยังคงมีเยอะอยู่นะ ส่วนคนมีคู่นั้นนะครับ ดาวปฏิไปเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนการงาน ก็ต้องบอกว่า ภาพรวมเนี่ยคู่ก็ยังคงเป็นเสาหลักนะครับ คู่ก็ยังคงเป็นตัวแปรสำคัญในการผลักดันให้สู้งานให้ลุยงานได้เป็นอย่างดีนะครับ แต่เอาละ ดาวท่านมีการพักองศานะครับ อาจจะ มีเรื่องประเด็นปากเสียงหรือจุกจิกกันอยู่บ้าง โดยเฉพาะคู่ไหนที่ต้องอยู่ห่างกันนะครับทำงานอยู่คนละที่หรือมีช่วงเวลาที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ยอาจจะมีเรื่องหึงหวงเข้ามานะ ให้จุกจิกใจอยู่พอสมควรในช่วงจังหวะนะตรงนี้นะครับ แต่ถ้าคุณไปโฟกัสในเรื่องของงานนะครับไอ้พวกปัญหาเหล่านี้ก็จะเบาลงไป แต่ว่าองศาดาวท่านก็มานะ บางทีมันก็เลี่ยงค่อนข้างที่จะยาก บางทีงานเนี่ยมันจำเป็นต้อง ได้พบปะสังสรรค์กับต่างเพศต่างวัยต้องออกสังคมต้องมีความจำเป็นได้ พบได้เจอกับต่างเพศบ่อยนะครับ ก็ขอให้คุยกันบอกกันให้เข้าใจก็แล้วกัน บางที อีกฝั่งหนึ่ง มันไม่ได้พูดไม่ใช่ว่าไม่ได้คิดนะครับ แต่อาจจะออกมาจากอาการหงุดหงิดอารมณ์ไม่ดี ไประรานเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรประมาณนี้นะ มันจะมีสาเหตุมาจากไอ้ตัวนี้เป็นสำคัญแต่เขาไม่พูดเท่านั้นเองนะครับ ก็ฝากกันไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน ครึ่งเดือนแรกอาจจะติดขัดอยู่บ้างหลายจุดหลายประการนะครับ แต่ก็อย่ายอมแพ้นะ ขอให้สู้ๆแล้วก็อย่าไปจริงจังอะไรกับชีวิตมากมาย ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับ ขอให้วางแผน ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะครับ อะไรที่มันสำคัญสำคัญผ่อนผัน หรือว่า ดึงเวลาออกไปได้ก็ขอให้เตะถ่วงออกไปก่อน ให้ไปอยู่ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับ อะไรที่มันสำคัญสำคัญ เพราะว่าช่วงครึ่งเดือนหลังนั้น จะต่างจากช่วงครึ่งเดือนแรกมากอย่างที่ได้บอก คืออะไรที่ มันยังไม่ลงตัวเนี่ย มันจะมาลงตัวในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการของงานภาระหน้าที่ที่ต้องดูแลอยู่นะ การเงินถึงแม้ว่ารายจ่ายไฟบังคับจะยังคงมีอยู่แต่รายรับก็ยังคงหาได้คล่องอยู่นะครับ ผมมองว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรหรอก ยกเว้นช่วงกลางๆเดือนนะครับ ประมาณวันที่ 10ถึง15 อาจจะมีรายจ่ายจุกจิกยุ้มยิ้มในลักษณะที่ค่อนข้างจะคุมยาก <laughs> นะครับ ก็ขอให้วางแผนเอาก็แล้วกัน ส่วนความรักคนมีคู่ระมัดระวังหึงหวงนะครับ ส่วนคนโสดเสน่ห์แรงเหลือจะต้านนะ แล้วก็นับไปเลยจากเนี่ยเดือน สิงหากันยาเนี่ยไปจนถึงสิ้นปีธันวานะครับ ความรักจะมาเด่นมากนะ ฝากไว้ตรงนี้เลยสำหรับชาวมิถุนนะครับ ก็ขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ